วันนี้จะมาอธิบายขั้นตอนการสมัครงานเรือสำราญให้ฟังกันนะคะ หนึ่ง สมัครผ่านเว็บไซต์กรอกข้อมูลด้วยตนเอง แนบเรซูเม่และใบประกอบวิชาชีพหรือใบผ่านงานให้เรียบร้อย เมื่อสมัครเข้าระบบแล้ว รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อนัดสัมภาษณ์ Prescreen ภายใน เจ็ด วัน เมื่อผ่านสัมภาษณ์ Prescreen แล้ว บางบริษัทเรือจะต้องให้ทำการสอบ Marine Test เพื่อวัดระดับความรู้ด้านคำศัพท์และการสื่อสารภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเรือรวมถึงการเดินเรือ หลังจากผ่านสัมภาษณ์ Prescreen และมีผลสอบ Marine Test แล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายกับบริษัทเรือโดยตรง คำถามจะคล้ายๆกับตอนสัมภาษณ์ Prescreen แต่คำถามอาจจะเจาะลึกด้านความรู้ในตำแหน่งนั้นๆมากขึ้น รวมถึงคำถามวัดทัศนคติด้วย เมื่อผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมเอกสารสำหรับการไปขึ้นเรือ อาทิเช่น Seaman Book อบรม เอส ที ซี ดับเบิลยู พาสปอร์ต วีซ่า วัคซีนไข้เหลือง ตรวจประวัติอาชญากรรม และตรวจสุขภาพ สรุปขั้นตอนการสมัครงาน ลงทะเบียน สัมภาษณ์ Prescreen สอบ Marine Test สัมภาษณ์กับบริษัทเรือ อบรมและเตรียมเอกสาร เมื่อเอกสารพร้อมเตรียมไปขึ้นเรือได้เลยค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนและผู้ที่กำลังสนใจนะคะ